ฮัลโหล ลูกหมารู้หน้าที่จริงๆเลย พอแม่ตื่นปุ๊บลูกหมาเข้าไปรอในคอกเลย Morning รู้เรื่องเลยจริงๆเลย พอแม่ตื่นนะ แม่ปลุกปุ๊บพาเพลินเดินเข้า คอกเลย เดินเข้าเต็นท์เลยอะรอแม่เก็บก่อน วันนี้พาเพลินรอแม่นานนิดนึงนะ แม่รดน้ำต้นไม้ด้วยนะ วันนี้แม่ตื่นเร็วเป็นพิเศษค่ะ ต้องรดน้ำต้นไม้ก่อน นะ มาค่อยลงข้างล่างกันนะ วันนี้แม่ตื่นเร็วมาก พาเพลินไม่ต้องรอนาน อ่ะ รอไปก่อน อ่ะ ลุกขึ้นไปรอ เออ ลุกขึ้นไปรอบนที่นอนแม่ เออ ไป บิดขี้เกียจก่อน <laughs> อ่ะไปค่ะเชิญ เชิญค่ะ นั่นแหละ นั่นแหละ อ่ะแม่ให้ขนมก่อน แล้วค่อยนอนรอแม่ทำต้นไม้ต่อมา เร็ว มาเอาขนมก่อน เอามา ให้ยาหอมก่อนนิดนึง หมาจะได้เลิกหน้างอ เอานั่งลง นั่งลง ง่วงก็จะกินได้เหรอ ง่วงกินได้เหรอ <laughs> อ่ะ อ่ะ ไป มาเองนิดนึง อืม ไป โอเค ไปนอนรอแม่ต่อก่อนแป๊บนึง นั่นไง โอเค ไหนดู เนี่ย เนี่ย รีบกินเนี่ย รีบไม่รีบกลืน ต้องบอกว่ารีบกลืน อ่ะ ไปรอแม่แป๊บหนึ่งรดน้ำต้นไม้แป๊บหนึ่งค่ะ ไม่เกินสิบนาที เอาอะไรลง เอาตัวไหนลง เอาตุ๊กตาด้วย เร็ว เร็ว เอาตัวไหนลง อ้าว ไป เอาไปเลย ลงเลย เดี๋ยวแม่เปิดม่านอันนี้ให้แสงเข้าหน่อย ไป ช่างยังไม่มาพาเพลินไปก่อน เออ อ่ะ ไปเอาชามข้าวมาให้แม่ นู่นนู่นนู่นชามข้าวอยู่นู่น มา ไปทำไมพาเพลิน ชามอยู่นี่ นี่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  เออ ไม่ต้องไปสนใจใบไม้ปลิว ไป อ่ะ ก็เดินไปสิจ๊ะ เออเฮ้อมาโวยอย่าตบ เออเฮ้อ คอย คอยก่อนนะ อ่ะ อืม หรอ รู้จักเหรออันเนี้ย หยุดหยุดถอยลงไปก่อน เธอรู้จักเหรอ ไปยืนเฝ้าตั้งแต่แม่ หั่นแล้ว อันนี้ลุงเล็กเขาซื้อมา สตรอเบอรี่จีน ลูกใหญ่สวยอย่างเดียว แต่จืดชืดมากค่ะทุกคน <laughs> โอเค มันก็สตอวันนี้ก็สตอ สตอแล้วสตออีกสตออยู่สตอต่อไปนะ อ่า นี่ อ่า ช่วงอ๋ออุ้ย อุ้ยพาเพลิน เจ็บ มือสั่นเลยทำไมอะค่อยๆดี ค่อยๆ เข้าใจป่ะ ยัง ยังนะ ช้าๆนะ เออ จะรีบไปไหนไม่มีใครเขาแย่งแกกินหรอก เนี่ย กินเป็นปลาสวายเลย เอาไป เออ เคนะ เคก่อน เข้าใจป่ะเนี่ยมือสั่นเลย เนี่ย เนี่ย เจ็บ กึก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  เออ ไปคอยก่อน เดี๋ยวก็ได้เลิกขึ้นบ้านแล้วค่ะ ไปรอดีๆถอยถอยดีๆที่ถอยดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆค่ะ นั่งคอยดีๆตรงนั้นนะ ช่างมาแล้วค่ะเราได้เลิกขึ้นบ้านแล้ว ช่วงนี้อยู่ข้างล่างกันแป๊บเดียว เดี๋ยวทำไมต้องสวบเข้ามาใกล้ๆอ่ะไปถอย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 อ่ะกินให้หนำไปเลย เออ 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 โอเค โอเคแล้ว พอแล้ว ใจ